แถวต่อแถวใครได้แล้วไปใครได้แล้วเดินออกเลยใครได้แล้วเดินออกเลย
ครับ
มึงเพิ่งรับไปแปลกๆเมื่อกี้ไอ้เวน
พี่ไปทำธุระในเมืองรวบหัวรวบหางเจ็ดวันกลับ
เฮ้ย รู้ได้ไงวะเนี่ย
ไม่รู้ได้ไงเล่นมาสามคืนติดแล้ว
ที่มีลูกให้พ่อเป็นผู้ชายแต่เอ้ยให้ลูกเป็นผู้ชายเต็มตัว
ก็มอมหายแล้ว แต่อีนั่นยังไม่หายอีนั่นน่ะ
เอ้าแองจี้
แอนจี้
อ๋อแองจี้
โอ้โหมี
ไปคุมเป็นเจ้าพ่อเขาบิน
แองจี้ นี่ลูกข้าหายแล้วเองยังไม่หายเหรอ เอ้ยไอ
ใจมันรักมันมันเลิกไม่ได้ไปคะ
เอ้ยเดี๋ยวมึงพามันไปเลิกที่วัดถ้ำกระบอกเลยนะ
มันเลิกกันได้เหรอวะเนี่ย
อ้าวเราไม่รู้เห็นก็ไปเลิกกัน
ไม่ได้
เสด็จพ่อแล้วที่มานี่มีธุระสำคัญหรือเปล่า
โอ้ยพ่อลืมไปเลยลูกนี่นี่นี่ตอนเนี้ยนะ เล็บสิงเพื่อนพ่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับใครใครใครครับ ไปทั้งหมดทั้งหมดเว้ยทั้งหมดเว้ย
หมดเลยโอ้โหหมดแล้วอ่าไปเรียงไปเรียงไป
เย้ทั้งหมดเว้ย
เออ
ไปเว้ยไปเร็วไปเร็ว
คนสุดท้ายอาจจะได้ไม่ถึงนะลงมาเร็ว
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณน้ำหนึ่งนะครับ
รางวัล
ขอบคุณที่มีรางวัลน้ำใจกับศิลปินนะครับ
ครับ อ่ะต่อแถวต่อแถว
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
อ่า
ครับครับ
เออต่อแถวต่อแถวใครได้แล้วไปใครได้แล้วเดินออกเลยใครได้แล้วเดินออกเลย
ครับ
มึงเพิ่งรับไปแปลกๆเมื่อกี้ไอ้เวน
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ฮะ เอาทาง
ฮะ เอาทุกคนเลย
ทางนี้ทางนี้ทุกคนเลยทุกคนเลย
นู่นนู่นมาอยู่นู่น
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
โอ้
สวัสดีครับ
ขอบคุณพี่ติ๊กนะครับ
โคราชรางวัลนี้ด้วยไหม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
พี่บาสขอบคุณนะครับพี่บาส
ขอเวลานิดนึงครับขอบคุณนะครับ สนุกกันไปเรื่อยๆครับ
เสด็จพ่อ
ว่าไงลูกสอนสิงห์
คุณ
คือเสด็จพี่มีเรื่องอะไรนะพี่ยะค่ะพระคู่มั่นมา
อ่าทางนี้ด้วยเหมือนกัน
ก็ตอนนี้เนี่ยนะเล็บสิงห์สหายพ่อพร้อมด้วยแสงโสมคู่มั่นของ
ครับ
สอนสิงห์ได้เดินทางมาถึงแล้ว
โทษ ใครยังไม่ได้มานี้ด้วย
วิกว่าแม่น้ำหนึ่งรวยไหม
เอาเอาใจดีรวยสิ
อันนี้เขารวยจริงๆพี่หนึ่งเขารวยจริงแต่เขาทำตัวติดดินสมถะ
อ่า อ่า
อยากรวยเหมือนแม่น้ำหนึ่งไหม
ก็อยากรวย
เอ้ามึงก็เอาลูกมึงมานอนตายน้ำค้างเหมือนลูกเขาดิ
เอาได้ ไม่เขาให้ ลูกชอบดูลิเก
โอ้
นี่นี่
เออบ้านก็มีสร้างไว้ทำไมไม่รู้เอาลูกมานอนตรงนี้
ตอนนี้เล็บสิงห์กับคู่มั่นของเจ้าแสงโสมเนี่ยเดินทางมาถึงเมืองแล้วแล้วลูก
เสด็จพ่อก็มองฉันยังไม่พร้อมขอเวลาสองวันได้ไหม
โอ้ยสองวันก็ไม่ได้เดี๋ยวลูกนะ
เฮ้ย
เออ
ฉากนี้มีกูที่ยังไม่ได้รางวัลจากแม่น้ำหนึ่งไหม
ได้ครับ
ได้ยังได้ยัง
อ๋อได้แล้วได้แล้วไปฉากแรกแล้วอ๋อ
เออเดี๋ยวเขามาอีกเดี๋ยวมาอีก
มัวไปไหนมานู่นแม่เขาหยิบให้แล้วนู่น
นู่นมาอีกเขามาอีกมาอีก
อะไรวะ
มาอีกมาอีกเขาให้ทางนี้ฉากแรกเขาไม่นับเออ
อ๋อ
เฮ้ยแล้วฉากนี้กูรับจากแม่น้ำหนึ่งเขาไปยังหวะ
แน่ มึงมีความจำไม่ดีเลย
เป็นไรเอา
เออ
นี่กูถามจริงๆนะมึงจะเปิดตำหนักทรงเหรอ
เสด็จพ่อกระหม่อมใช้ขอเวลาอีกวันได้ไหม
เอาโซ่มาถวาย
นี่ สุภสิทธิ์ลูกพ่อ
ครับ
วันเดียวก็ไม่ได้นะลูกยังไงก็แล้วแต่วันนี้เจ้าจะต้องไปแต่งงานที่เมืองถ้าเจ้าไม่ไปเจ้ากับพ่อเห็นดีกัน
เออเออเออคือคือก็ได้พระเจ้าค่ะเสด็จพ่อไปรอนะประภาก่อนแล้วก็หม่อมตามไป
รีบไปนะลูก
พ่อล่วงหน้าไปก่อนเลยพี่ยะค่ะ
เดี๋ยวตามไปพระเจ้าค่ะ
พ่อไปนะ
พระเจ้าค่ะ
พ่อจะได้รีบไปรับแขกไปรีบไป
เสด็จพี่
โชคดี
ตายแล้วทำไงดี
เสด็จพี่เนี่ยคงต้องไปแล้วพี่ยะค่ะเพราะว่ามันเป็นสัญญาของเสด็จพ่อมันก็คงต้องสำคัญมากๆไม่งั้นเสด็จพ่อน่ะไม่มาตามเสด็จพี่ด้วยตัวเองอย่างแน่นอน
แต่ว่าอรัญญายังไม่กลับมาพี่สัญญากับนางไว้ถ้าเกิดนางยังไม่กลับพี่จะไม่หนีไปไหน
หม่อมฉันเข้าใจเสด็จพี่ให้สัญญากับพระพี่นางรัญญาไว้แต่บ้านเมืองก็สำคัญเสด็จพี่นะต้องไปทำหน้าที่ตัวเองก่อนส่วนพระพี่นางรัญญากระหม่อมฉันจะรออยู่ที่นี่และถ้าเกิดว่าพระพี่นางรัญญากลับมาไม่เจอเสด็จพี่สุภสิทธิ์ เขาต้องถามหาแน่ๆทีนี้น่ะจะให้กระหม่อมฉันบอกไปว่าอย่างไรดีพี่ยะค่ะ
เอางี้นะ ถ้าอรัญญาถามว่าพี่หายไปไหนบอกว่า
พี่ไปทำธุระในเมืองรวบหัวรวบหางเจ็ดวันกลับ
เฮ้ย รู้ได้ไงวะเนี่ย
ไม่รู้ได้ไงเล่นมาสามคืนติดแล้ว
<laughs> เอางี้เลยเดี๋ยวผมไปแต่งงานนะเดี๋ยวพี่กลับมา
ตามนี้เลย
ฝากด้วย
เขาจะเชื่อเหรอ
เมียเขาเชื่อนะฟาบาท
และแล้วราชบุตรสุภสิทธิ์ก็เดินทาง ตามพระบิดาเทพรังสรรค์ กลับสู่เมืองหลวง ทุกคนก็รอคอยที่เมืองหลวง รอการกลับมาของพระองค์เทพรังสรรค์พร้อมด้วยราชบุตรสุภสิทธิ์ ชมการ
รักแหมกำลังรออยู่เลย
โอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่
เออ
สุภสิทธิ์
เจ็บไหม
ลูกของเพื่อนนี่นะพอรู้ว่าพระคู่มั่นจะมาโอ้โหตื่นเนื้อตื่นตัวไปเที่ยวไหนก็รีบมาเลยเพื่อน
แหมขอบใจที่อุตส่าห์ไปตามมาให้เพื่อนนะ
ไม่ เป็นไรไม่เป็นไรเออลูกพ่อเดี๋ยวทำความรู้จักพ่อตากับแม่ยายก่อน
ถวายบังคมทุกๆพระองค์ด้วยพระเจ้าค่ะ
เจริญสุขเถอะลูก
เออแทงสม ทำความรู้จักกับพี่เขาสิลูก
เออ
หม่อมชั้นแสงโสมถวายบังคมเพคะ ยิ้มหน่อยสิลูก
ทูลลาพระเจ้าค่ะ
เดี๋ยว จะรีบไปไหนลูก
ทูลาไปตั้งหลักก่อน
จะไปตั้งหลักไหนแล้วไม่ต้องรีบลูก
ดูนี่นี่ตื่นเต้นลูกเราตื่นเต้นไม่เคยมีผู้หญิงคนไหนมายุ่งเลย
โอ้ตื่นเต้นเหรอ โอ้โหถ้าอย่างนั้นเอาอย่างนี้เลยไหมล่ะ ตื่นเต้นขนาดนี้นะ เดี๋ยวมันอยู่นานเดี๋ยวมันจะอายกันวันนี้ส่งตัวเข้าหอเลยพรุ่งนี้เราจัดงานแต่งให้ก็ได้
เอ้า
ฮะ
ถ้าในเมื่อเพื่อนพร้อม
ดี
เออ
เราก็ตกลงเลยไม่ต้องขัด
ไม่ได้
เอาตามนี้เลยใช่ไหม
แม่บอกให้พ่อก่อนเรื่องไปก่อนดีแล้ว
เอาตามที่เพื่อนว่า
ได้เลยถ้าอย่างนั้นวันนี้ส่งตัวเข้าหอก่อนเลยมา
ลูก ไม่ได้เสด็จพ่อเสด็จแม่มันไม่ไปเสด็จพ่อ
เฮ้ยนะ
ไม่ถามก็บอกฉันยังไม่พร้อมเลย
เฮ้ยเอาไปก่อนเอาไปก่อนเดี๋ยวเดือดร้อนเถอะ
เสด็จพ่อไม่ได้สิ
เอา
เตรียมตัวเลยลูก
เล็บ เฮ้ยเดี๋ยวเดือดร้อน เล็บสิง
ว่าไง
เจ้ามีอะไรจะสอนลูกเจ้าหรือเปล่า
ลูกเราเนี่ยพร้อมเต็มที่แล้วลูกท่านละพร้อมแล้วหรือยัง
เอ้าในเมื่อลูกท่านพร้อมลูกเราก็พร้อมเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เราก็ต้องเข้าหอ
เดี๋ยว
เ
เสด็จพ่อ
เฮ้ย
พ่อไปแล้วเดี๋ยวก่อน เสด็จพ่อ ลอยหน้าด้วย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถึงร้านด่วนแพ้ด่วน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 
เออ เออเดี๋ยว
อยู่ไม่ได้ไม่ได้รับรางวัลก่อนเลยเลย
อ่าเดี๋ยว
โอ้ค้างเลย
เดี๋ยวค่อยสโลรับรางวัลก่อน
โอ้โหทุกคนเลยทุกคนเลยครับทุกคนเลย
อ่า เอามาที่นัดนำหน้ามาที
เออ
ขอบคุณนะครับ
จะ
ทุกคนเลยนะ
จะถึงเตียงอยู่แล้ว
ทุกคนครับ
ครับ
เนี่ย
ยกเว้นนัดได้แล้วครับ
เอาเดินไปครับเดินไป
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ครับ
ไปอย่ารู้มาก กูมองตั้งนานแล้ว
ขอบคุณครับเวลาสักครู่นะครับ ขอบคุณที่เมตตาศิลปินทีมงานนะครับให้มาเท่าไหร่ขอให้กลับคืนไป ร้อยเท่าพันเท่า นะครับขอให้รวยร้อยล้านพันล้าน นะครับถ้าอยากร้อยล้านก็ให้ทั้งคืนครับเดี๋ยวรวย <laughs> รวยแน่ๆครับ <coughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับ เดี๋ยวรอสโลว์นะรอแล้วลอยหน้าเลยนะลอยหน้าเลย
จะมีถึงไหมเพคะ
อืมเขาใจดีไม่ขาดไม่ขาด เอาละตรงนั้นเริ่มร้องกันแล้ว สงสัยจะร้อน
ขอบคุณนะคะ พี่บิ๊กค่ะมา
อืมเออเนี่ยเนี่ยรวยแน่ๆรวยแน่นๆเลย อืม ครับ ครับครับ ครับโอเค ผมไม่ต้องไปนั่งที่หรอกนั่งรอตรงนี้เลยแล้วก็มาอีก ลุกทั้งคืนมาสโลว์มา
มาแล้วครับ
เสด็จพี่
ไม่ได้ ลอยหน้า ลอยหน้า ลอยโอ้ยสวยมากเฮ้ยเฮ้ย นี่
โอ๊ย
ใส่ก้านคอเลย ฮะ
เสด็จพี่ อะไรเนี่ยเพคะ
ความรักมันกล่อยปล่อยตามเกมทั้งที่
เสด็จ
ใช่ รับไม่ได้ใช่ไหมเสด็จพ่อ
เดี๋ยวๆรับได้เพคะ
ฮะ
รับได้
เสโสม ผู้ชายซาดิสจะบ้าหรือพี่ซาดิสรับได้ยังไง
ทำไมอ่ะ
รับไม่ได้อย่าฝืนใจเลยไม่ต้องแต่งก็ได้
หม่อมฉันไม่เคยฝืนเลยนะเพคะเมื่อกี้ยังเบาไปด้วยซ้ำอ่ะ
เบาอีก
ใช่เพคะ
ทนได้เหรอ
ทนได้
แน่ใจนะ
แน่ใจ
แน่ใจนะ
แน่ใจ
<laughs> คนบ้าเลยซับได้ ความรักมันกล่อยปล่อยตามเกมทั้งที่ ไม่เต็มใจรัก องค์สุภสิทธิ์ ต้องคิดหนัก แกล้งเดี๋ยวรัก เดี๋ยวร้ายไหวเหรอไหวเหรอไอ้ไหวเหรอไหวเหรอเออไหวเหรอ เออโอ้ชุดใหม่ขยันตัด ตัดสะบัดเลยทีนี้
เอาหนูหนูเป็นนางเอกอะ
ฮะ โอ้โหโอ้โห มาไหวเปล่า
ไว้
ลุกขึ้นมา
ไป
อือหือ เฮ้ย เฮ้ยตังใครล่วงวะ ไวด้วย
ให้เต็มเหนียวไปเลยพี่
เกือบเข้าไม่ถูกแล้ว
มีของดีอยากดู
แน่
อะถ้ามันน่ะอร่อยอยากรู้ วันนี้ต้องดูให้ได้
เช้ากระตุกเย็นก็ตัก อุ้ยอุ้ยนี่กัดด้วย เย็นก็ตัก แหมเป็นตุ๊กตาล้มลุกเลย เฮ้ย นึกจะเดี๋ยวผ่าซะนี่ ฮะ ไม่เช้าก็ตัก แตกตายมา ชอบเหรอ ไอ้ชอบผมชอบเหรอชอบเหรอ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เอ้ย หุย โอ้ยทุกวันเลยไม่ชินอีกเหรอ
ไม่ชินนะ
ติดใจ ชอบคนซาดิสมานี้ข้างในมีโซ่อยู่เร็ว มัดโซ่เร็ว
มีผัวครั้งแรก
เอา